นี่นะครับคือตอสามเหลี่ยม ที่ผมบอกว่ามันสามารถขายได้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเป็นประจำนะครับ พบกับช่องอะไรก็ปลูกโดยเขียวโคราชนะครับ ถือเป็นช่องแยกย่อยมาจากช่องโคราชบอนไซฟาร์มอย่างที่บอกทุกคลิปนะครับพี่น้อง ช่องนี้เป็นเกี่ยวกับการปลูกอะไรก็ได้ตามใจเรา ที่เราชอบ ไม่ได้เน้นเป็นบอนไซเพียวๆเหมือนช่องโคราชบอนไซฟาร์มของผมช่องรักนะ อันนี้จะเป็นช่องแบบว่าชอบอะไรก็ปลูก แต่ปลูกสิ่งที่เราชอบด้วยแล้วสามารถขายได้เป็นรายได้เสริม สิ่งที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะเขาเรียกว่าตอสามเหลี่ยม ตอสามเหลี่ยมคืออะไร คือไม้ที่ไว้สำหรับ กราฟเขาเรียกว่ากราฟนะครับเนาะ กราฟ แคคตัส เนี่ยเป็นกำลังขยายพันธุ์อยู่ ซึ่งมีราคานะพี่น้อง ตออย่างเงี้ย ตอนนี้แคคตัสกำลังมาแรงและตลาดตอ สามเหลี่ยมเป็นอะไรที่มีความต้องการสูงนะ แม้แต่ที่ผมซื้อมาเนี่ย เมื่อตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยตก อันนี้สูงประมาณ 4 นิ้ว 5 นิ้ว เฉลี่ยแล้วตกนิ้วละ10 บาท เพราะว่า10 ตอ 10 กิ่งที่เห็นเนี่ย690 บาทรวมส่ง เท่ากับว่าตกแล้วตอละ เท่าไหร่ล่ะ690 บาท 60 กว่าบาทอ่ะพี่น้อง เฉพาะค่าตออ่ะตอละ60 บาทเนี่ย สูง 5 นิ้ว 6 นิ้วอ่ะ ตกนิ้วละ10 บาท ค่าส่งอีก90 บาท เนี่ย ถ้าคนไหนมีพื้นที่ เรามีความรักมีความชอบต้นไม้นะ จะไปปลูกเป็น สำหรับขายเป็นตอเลยพี่น้องไม่ต้องไปกราฟ ก็สามารถเลี้ยงก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยก็จะได้นี่ 2 เดือนนะครับ จากตออย่างนี้นะที่ผมซื้อมาเลี้ยง 2 เดือนมันก็จะได้อย่างเงี้ย เลี้ยงขึ้นมาตอนนี้ก็ยาวประมาณ เกือบ20 เซนละ20 เซนกว่าๆแล้วเนี่ย อันนี้เป็นรุ่นแรกๆ คือผมใช้วิธีทยอยซื้อมา ก็จะมีหลากหลายต่อหลากหลาย บางอันสั้นๆ ซึ่งก็แถมมาที่มันสั้นๆเนี่ย นี่ คือทุกอย่างขายได้ปลูกเป็น ขายเป็นเห็นรายได้ครับพี่น้องเนี่ยอยากให้ทุกท่านมีรายได้เสริม มีงานอดิเรก หรือว่าจะชอบแบบปลูกเป็น อาชีพเสริมเป็นรายได้เสริมได้ ดินที่ใช้ปลูกก็ง่ายๆเลยครับ ผมเป็นใช้ดินใบก้ามปูผสมเปลือกมะพร้าวซับ ดินใบก้ามปูนี่คือผมทำเป็น กองใหญ่เลย เพื่อว่าใช้ในการ ปลูกบอนไซซึ่งเป็นอาชีพหลักของผม แต่อันเนี้ยเป็นความชอบ ที่เห็นมีหินภูเขาไฟขาวมีอะไรเนี่ยคือเป็นดินที่ เหลือจากการใช้ปลูกบอนไซแล้วผมก็จะไปมาร์กไว้ฆ่าเชื้อฆ่าอะไร แล้วเราก็มาปลูก เดี๋ยวเราไปดู ที่เขาบอกว่าเขาใช้สำหรับกราฟแคคตัสคือกราฟแบบไหนอะไรยังไง แบบเนี้ย ลองขายนะคนไหนมีพื้นที่เอาไปทำเราไปดูกันครับว่ากราฟแบบไหนยังไงคือที่เขากราฟแล้วอ่ะ นี่นะครับคือตอสามเหลี่ยม ที่ผมบอกว่ามันสามารถขายได้ <laughs> คล้ายๆแก้วมังกรนะพี่น้องนะแยกให้ออกมันจะเหมือนแก้วมังกรแต่ว่าแก้วมังกรเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่เพราะว่าการส่งอาหารไม่ดี นี่ดินที่ใช้ปลูก นี่ก็จะเป็นหัว แคคตัส เป็นสายพันธุ์ยิมโน อันนี้ multicolor เขาก็จะใช้ เด็ดหน่ออย่างเงี้ยพี่น้องเด็ดหน่อเล็กๆมันอย่างเงี้ยประมาณ2 เซนไปปาดแล้วทำการกราฟส่วนวิธีการกราฟแบบไหนอะไรยังไงก็ไปศึกษาดูใน YouTube หรือผมอาจจะนำเสนอในคลิปต่อไปนะครับ แต่เพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยเก่งเรื่องการกราฟเลยก็ทำเล่นๆเพื่อหัวไปแต่สิ่งที่ผมอยากจะทำในช่องนี้นะครับ อะไรก็ปลูกเนี่ยคือการปลูกแบบ อยากให้พี่น้องได้ทำเป็นอาชีพเสริมรายได้เสริมหรือ ประดับตกแต่งบ้านตกแต่งสวนตกแต่งร้านเป็นรายได้เสริม เนี่ยเป็นอาชีพเสริมสำหรับคนที่ชอบรักต้นไม้แล้วก็อยากมีรายได้จากมันด้วย คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าต่อไปเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูไปด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกับช่องอะไรก็ปลูกตามใจเขียว